สบายดีพี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่ส่งข้าวโพดเบิดรอบที่ผู้ใหญ่ใจดีจองเบิดพี่น้องเอ้ย ตัวว่าที่ว่าขายบ่เบิดเด้ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอกก็จองอีกเนาะ อืมอันนี้ของ ของพ่อน้องมอสนั่นแหละเนาะ ของคุณยาย แม่น้องอ่าแม่น้องอ่า เมียบ่าวขวัญก็มาเอาแล้วเนาะน้องมวย กับของไผก็ของคุณยายนะของสาวา พ่อน้องมอสน่ะติดต่อบ่ได้ คันเฮาสิไปหาก็ย้านบ่เห็นเพิ่นเพิ่นอยู่นาพี่น้องเอ้ย มันไกลเฮาก็บ่อยากออกไป จังว่า มันก็เป็นบางมื้อน่ะอีเดือน เนาะนั่นแหละ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บางมื้อเราก็เข้ามาบางมื้อก็บ่เข้ามา เอฟ ซี ถามว่าเสียงเจ้าคือบ่อยากบ่สบายบ่เจ้สายเป็นไอ <laughs> เป็นไอสองเดือนแล้วพี่น้องสงสัยคอแตกบาดมันดีมันก็ดีเสียงก็ได้บัดบ่ดีก็ไปในนี่แหละ แต่ว่ามื้อคืนนี่แมงเทนแซดมาว่า สายสายไปเยี่ยงอันตักแตนปะ พาแต่ไอมาน่ะนอนบ่อิ่มอีเดือน เป็นเมื่อยเป็นเพลียเลยเฮานอนบ่อิ่มเด้เฮาไอกลางคืนน่ะ
เอาแล้วชวนออกไปมื้อแรงนี่
เออหามเอ้ยมาเสียบอันโคมให้แม่เด้อนะหาม
เฮาสิไปด้วยกัน
<coughs> ตักแตนนะหรือเยี่ยงเขียด
แลน
หากเยี่ยงเขียดเขาก็ได้ได้ นี่ตัวตุ้ยๆใหญ่ๆอันนี้มีหารายชื่อเนาะรอบที่ขายบ่เบิดนี่
บ่มักปานใด
แล้วก็ยังอยู่ในสวนน่ะกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจองละห้าร้อยให้น้องโพสี ห้าร้อย
ผู้เดียว
ห้าร้อยบาทให้น้องโพสีผู้เดียวอีซีอีใต้เน่ามึง
สิไปกินในอาหารไว้ สบายดีเธอนั่งแหวพี่น้อง
จะว่า เอฟ ซี เนาะบางคนก็ไปเม่นอยู่ช่องอื่น ว่าบ่ดีจังซั่นจังซี่มามาเบิ่งช่องเฮาก็ว่าย่องเฮาจังซั่นจังซี่เนาะเดือนเนาะเขาปากประแดกเขา เขาอิจฉาเฮานะ <laughs> ไปเม่นอยู่ช่องอื่นว่าเฮานิสัยบ่ดีจังซั่นจังซี่หรือว่าไปเม่นอยู่ช่องอื่นว่า เว้าเปรียบเทียบเนาะน้องเดือนบ่ดีจังซั่นจังซี่บ่าวบอยบ่ดีจังซั่นจังซี่เนาะ เฮานำเขาบ่ทันดอกเฮาห้าม
มันก็มีทั้งคนหักคนสร้าง
เฮาห้ามบ่ได้เนาะเดือนมีทั้งคนฮักคนชังห้ามบ่ได้ในเรื่องนี้ แต่ก็ขอบคุณเด้อที่เข้ามาชมเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะ <laughs> ขอบคุณเพิ่นคือเก่า <laughs> อิ้ว จังไดก็ตามสิฮักสิซังก็เฮาขอบคุณคือเก่าเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมเฮาได้ยอดวิวคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้มีหารายชื่อเด้อมีแม่น้องเดือนอ้ายยาว ต้องเบิ่งเจียได้เดือนเลย อ้ายยาวแล้วกูหยุดเลยเนี่ยมันมันบ่จื้อ
เบิ่งเบิ่งให้สิเบิ่ง
เอาอ่าน
มีบ่าวไก่แม่น้องเดือนป้าเมาสาวแพงแล้วก็
เออ เออ
ไอ้อันแม่อันไอ้ยาว
โอเค ประมาณซาแพงนี่สิเอาข้าวน้ำลัง
หนึ่งสองสามสี่
กับของบ่าวไก่
อืม
มึงเห็นมึงเห็นไอ้เตืออยู่เฮือนอยู่ซะ ยายเตือนี่ก็ตามโตยาก
ขี่รถผ่าน แต่ว่าเราก็บ่ได้แนมเหมือนกันแต่เก่าเห็นนำเฮือนอันยาสมหั้นแหละ
อืม เออบางเทื่อก็บ่เห็นไปเห็นแต่ลูกชายในวัดนั่นแหละเราไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยถ้าคนบ่มีผัวเนาะ
อืม
หาอยู่หากิน
เราก็ไปหาอยู่หากิน
อืม
บ้านเราคันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
โอ้ยจักสิหาหยัง
ไปซื้อแล้วก็บ่ไหวมันบ่มีรายได้แม่เฒ่า
คือนี่แหละนี่น่ะนี่ คือเฮานี่แหละยังเขียนยังตักแตนแม่นบ่แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
อืม อืม กับ อันแกงหน่อไม้น่ะจักดีบ่ดี
สิมีหยังซะ
กระเพาะสู้อยู่จั่งซั้น
อะเลียรอยังวะ
พังดีกว่าอดตาย <laughs> กระเพาะก็ได้
เออ เอื้อใหญ่ใจดีเอื้อวันจันทวงศ์ทางเมืองนอก
อืมขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรุ่งเรืองกว่าเก่าเนาะ
สาธุเฮงๆรวยๆ
ว่าบ่เป็น <laughs> ให้อยู่ดีมีแรง
ของแม่น้อง ของแม่น้องเดือนหนึ่งธงธงละ
เอาทงได้ดีเนาะทงได้
ธงละเก้าพักเก้าพัก
ทงได้ก็สำคัญ
มันมีธงหนึ่งสิบพักกันพักหน่อยเด้อเดือน
ใหญ่จ้ะ
หาเจ้าพี่น้องเอ้ย
ลูกเฮาน่ะมากมากแม่เฒ่า
กินกับข้าว
หือกินจนบ่กินข้าว
อื
บ่แม่นกินกับข้าว
มมานำดู
น้องเดือนน้องด้ามากมากข้าวโพดน่ะ
ว่าสิไปเกาหลีทั้งสองผัวเมียสิได้ไปอยู่บ่
อืม จังว่ามื้อนี้น่ะไปแล่นเอกสารไว้
ทั้งผัวทั้งเมีย
ผัวน่ะขึ้นไปแก้ไขอัน
ว่าบ่ผ่านนะบ่
นี่เด้ ว่าบ่ผ่านน่ะพังเบิ่งว่าสิผ่านบ่คันบ่ผ่านก็บ่ได้ไป
แล้วมึงเด้อซะสมมุติผ่าน
ว่าคันผ่านเราก็ไปแหละให้ผัวอยู่อืม
ผัวอยู่บ่เนี่ยอายาเปลี่ยนกันพี่น้องแปดเดือนคือเก่า
จักยังบ่จักตัว
มัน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 แล้วแต่บริษัทไอ้เนาะ
อืม
ของของของพ่ออีนี่ไปน่ะแปดเดือนแม่นบ่
ก็แล้วแต่งาน อืม
อืมผ่ากินอีกนะแม่บักโม่น่ะเอาไปผ่าสู่ลูกกินโลด
เออสิกินอีกอยู่ลูก
ผ่าโลด ตัวใดมันสุกนะมันก็สุกเบิดนั่นแหละเดือนแต่ว่ามันเป็นสีบ่บ่แจ่มอะเด้เอาไปผ่าโลด
เบิ่งเอาแบบเรื่องๆเอาเถอะ
ก็เหลือแต่ไว้กินแหละหมากปลายมันนี่นะ
แม่เฒ่าเวียดมาซื้อบักโม่แล้วหน่วยเรื่องๆเริ่มจากซุกมันว่ะ
บ่
เออ
<laughs> เออ แต่ว่า ผู้ใดที่มาสบายเฮาก็ให้มาเอาเองอะเด้พี่น้องเนาะมันก็บ่ได้ยากอีกอย่างนางก็ เลาะอยู่หั้นนะก็เลยเออแชตมาเอาเอง
เป็นคนเป็นคนเลาะเก่ง
เออก็
หากันมาแต่ปากซอง
นานเห็นบ่
หากันกินข้าวแล้ว
เออ
ถ่ายคลิปเบิ่งคลิปอัน คอนเทนต์อันข้อความเขาก็ไปเบิ่ง
อืมน้องมวยเพิ่นก็ได้ไปแล้วเนาะของอัน คุณยายทางกรุงเทพ ไปพี่น้องเฮาก็สิเตรียมเราส่งคำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ยังแดดแฮงแฮง
แดดไปแดดฮ้อนก็เราก็เดียดเนาะแม่
แดดแบบว่ามันบอกบ่ถูกอีเดือนมันแดดจั่งใดวะ
แม่เฒ่าแต่พ่อเขาว่าให้เอาเรื่องมาจาก
อ้ามันคือสุกคักแท้นะบ่
เออ
แดงจะหวายเลย
โอ้ยแม่ปานนะบ่
หนึ่งเดือนถุงหนึ่งเหลืออีกสี่ถุงเฮาสิเข้าไปมื้อแลงพี่น้องจ๋า ขอบคุณเอื้อยทั้ง ยู เอส เอ หลายๆเด้อเอื้อยทั้งเมืองนอกเนาะ ที่เมตตา เอื้อยวันจันทวงศ์ เมื่อเช้าเนี่ยก็เอาเขาไปเกือบกระสอบหนึ่งของเอื้อยวันแล้วก็ลงของระบาวเรือหั่นเด้ ฮู้แต่ว่าเฮือนระบาวเรือนะ เราเป็นพิการได้เราบ่นะ แล้วก็ร้านนะเดือนมื้อนะเดี๋ยวนี้ได้ ร้านเราผู้น้อยบักผู้ชายนี่เห็นได้นี่
เอาก็เป็นนั่น
มันด่อยเลยเป็นพิการเลย เออ อึดเขาอย่างว่าคอเขากินโอ้ยกลัว เออ เด้นี่ ไปเอาเท่าบ่ คนกรุงเทพอยากเท่านะเนาะ ฮะ คนกรุงเทพอยากเท่าบ่ โอ้ย สั่งเด้
สั่งเขาซื้อเครื่องมาเมี่ยงใส่เลยผัดไว้แค่ละ
อืม เอาล่อพบกันคำจักหน่อยพี่น้องแดดบดสิเมื่อส่งกับเจดำเนาะ เขาคือสิอยู่เฮือนอยู่ดอก บ่อยู่ก็สิไปถิ่มโลด สิไปถิ่มไว้โลดเฮือนยายเตยก็ได้ฮอดแล้วพี่น้องเอามาฮอดแล้วพี่น้องกำลังสิไปพี่น้องค่ำแล้วเนาะสิไปผู้เดียว เลือกอันน้องแม่น้องเดือนเอาเมื่อแล้วเนาะเหลือแต่ ป้าเมาซาวแพงบ่าวไก่ เอื้อยเตยเนาะพี่น้องเนาะไป กลับไปส่งพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยไปเห็ดตกอยู่กลางทาง เห็ดตกอยู่หน้าเฮือนบักอบทงสีก <laughs> โอ้ยเอาเข้ามาสี่ทงพี่น้องเอาของบ่าวไก่อันนี้เด้อแต่ว่าบ่าวไก่เศร้านางก็กินน้ำกันนั่นแหละ
ขอบใจหลายๆเด้อ
คันบ่าวไก่บ่ลงมาก็กินเบิดปลามันโลด
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีอะไรแล้วก็
ผู้ใหญ่ใหญ่
ผู้ถือมาให้พ่อขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้
เออผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอก เอออืมเพิ่นเอามามื้อใด
อ
เอามามื้อใด อืมสาธุเด้อพี่เด้อส่งฮอดจอดถึงแล้วเนาะเหลืออยู่สามครอบครัวบัดนี้ อืม
ขอบใจผู้เอามาให้นำให้
อืม
ผู้เอามาให้ก็ร่ำรวยร่ำรวยคือกัน
สาธุตกมันก็ถึกอยู่น้ำทางนะเว้ยเขาจะมาอีนะมันเห็ดยังก็เงิงก็เงิงอยู่
ดีมีแห้ง
<laughs> ทงจีกเนี่ย ไปพี่น้องเราส่งต่อ อาบน้ำว่ายายเฒ่านะ มาหอดห่านซาแพงแล้วพี่น้องมันปบแล้วมันเอามาขายพี่น้องมันปบละ น้องบูมาเอาหน่อยลูก ป้าเมาอยู่เฮือนอยู่บ่ เอออยู่เดี๋ยวลงไปหาเอง นี่ผู้ใหญ่ใจะดีทาง ยู เอส เอ ทางเมืองนอกอ้าว
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ตกตะพืดตะพืดอยู่ในห้องทางนะงำเงิงงำเงิงอยู่เอาเขามาสี่ธง มาผู้ ธงหนึ่งเฮ้ยจักเก้าหมากสิบหมากนี่แหละหรือเท่าไร เออ เออขอบใจแล้ว เออมาตะคายบักโม แต่พี่น้องไปหล่อส่งต่อเพื่อนปลาเมากับเพื่อนเอ้ยเตื่อยพี่น้องเอ้ย ไปต่อบาทนี่มามาผู้เดียวพี่น้อง ลูกลูกเช้ากัน บัดกำลังดีขึ้นนะนะพี่น้องเพราะว่าไปซักยามื้อเช้านี่เข็มหนึ่งแล้วบ่อยากให้ตากแดดมานำพี่น้องเพราะมันยังแดดแห้งอยู่ค่ำแล้วก็ได้ ลุยต่อพี่น้องสาธุบุญเด้อพี่เด้อเอิ้งเด้อเอื้อยเด้อทางเมืองนอก สาธุบุญ บุญค้ำนำสู่ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ให้อายุมั่นขวัญยืนกิจการงานหุ่งเฮืองสาธุ ก็ว่าแล้วบ่อยู่เฮือนยายเตื่อยนะมาบ่มีพ่อเมื่อยน้ำยายเตื่อยนี่แล้วไปไสก่อนหำแม่เจ้าน่ะ
เราไปอันนั้นเราไปโคก
ไปเก็บขี้ตกบ่
แม่นบ่วะ
เอาปิดปิดลูกโทรศัพท์มาหับอันกระโพดจากผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกนี่มามาให้พรผู้ใหญ่ใจดีนี่อยู่เฮือนบ่
เอ้ย
หนึ่งข่าวแล้ว
ยัง
คือบ่หนึ่งถาแม่
บ่มีกระไพ
โอ้ย
กระไพอยู่นำอีเมสบายดีป่าลุง
อ่ะนั่งลงลูกนั่งเป้ฮะแล้วมันเปื้อนนะเตียงนะเอ้าเอาครับเอาให้พรปลาลุงมึงดู
หืม
ปลาลุงทางเมืองนอกให้พรมึงดู
ขอให้ป้าลุงทำงานนอกสุขภาพแข็งแรงบ่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาใกล้ศูนย์กายเด้อ
อ่ะสาธุเอ้ยเอ้ยส่งมอบแล้วเนาะคำบ่บ่สิมานะแม่ตัวน่ะ
ก็สิประมาณค่ำพู้นแหละ
ถือข้าวไปกิน
บ่รู้นำลาว
ไปกับไผบ่ฮู้ซ้ำ
อืมเราลงเฮ็ดวัด
โอ้ยลองเฮ็ดวัดว่าซั่นอืมคือบ่เก็บดอกผักบัวนะฮัม
จ้า
อ่าพี่น้องดอกผักบัวเพิ่นผู้พังฮอมเปกะจะเป็นดอกไปไปต่อพี่น้องไปเฮือนป้าเมาพุ่นแหล้วจังฮอดส่งถึงละบัดนี่เออหมกม่วงหมกเอิกหลองเดี๋ยวทงเดียวสุดท้ายพี่น้อง
เขาย่างกระโปรงเนี่ย
โหเฮือนผู้สาวนี่จะเป็นสะอาดสะอางมาหลบกวนคนนอนไผบอกอยากนอนหลับค่ำละแรงเอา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 
สบายดียัง
<laughs> หัวหยุ่งหัวยอง
ลมผู้นอนกับอุ้ยแมวกับมานอนนะ
อ้าย
นอนอีหลีพี่อะ
เจ้าบ่ได้นอนแต่เมื่อคืนนี่นะ
นอนมันทางยังบ่อิ่ม
โอ้ย
คืนก็นอนแต่สามทุ่มของยังบ่
ยุ่งบ่กินเด้นะ
เด้พัดลมเปิด
อืมโอ้ยผู้ใหญ่ใจดีที่เมืองนอก
เออ
เอาข้าวโพดมาให้ป้าเมาซะแพงเฮาให้แล้วซะแพง
แกขี้หู แกขี้หูขี้ตาก่อนเด้อ
เออให้ซะแพงถุงหนึ่ง
อืมโอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆ
อืม
โอ้ได้กินเนาะขอบบุญขอบคุณขอบใจพวกมาให้
รอบสุดท้ายของของช่วงนี้
ผู้ใหญ่ใจดี
ยังอีกช่วงเดือนหาค่อยๆสิเก็บอีกเออปลูกไม้หาให้
ปลูกใหม่อีกบ่ แม่นตัวแซ่บด้วยเว้ย
แซ่บแล้วโมน้ำผึ้งมากันนะน้ำผึ้ง
ไปตุ้มได้จ้ะ
ข้าวโพดอิหยังก็ข้าวโพดน้ำผึ้งนะ
พันน้ำผึ้งมาแซ่บเด้
แมนแซ่บเอาซื้อถุงสามร้อยให้เด้กระสุน
อ่าขักขักเลย
คักยังวะ
พักใหญ่นี่นะเว้ย
เออกินกินจนตาเหลือกไปแล้ว
อืม
<laughs>
โอ้ยกูบ่เหลือกเลย
เอากัดมากับตาเหลือกแต่ว่าเวลาเจ้ากัดนะเออสิบ่เหลือกยังได้อีก
โอ้ยเลือกเนาะ อ้าว เลือกเหมือนความโตเลย
เออโอ้
หาเลยมึงก็จะกูกะจิพยายามแบบเหลือกกูสิ
โอ้จะสั่งหน่อย พี่น้องเอ้ยบอกให้บอกเขาบอกเหมือนกินจะตาเหลือกบ่เหลือกดอกบ่เหลือกได้เจ้ากัดมันก็เหลือกมา
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยเจ็บท้องหน่อย
ลีกน้อยโอ๊ยเป็นเมื่อยเป็นง่วง
แล้วแล้วยิบสินนอกนะ
ยังจะเฮ็ดแล้วของอัน สามีอีนางอันแม่น้องเดือนน้องด้านนี่
วันที่สองเลยเด้อ
เออ
วันที่เจ็ดนี่ได
กับเสือน้องอันน่ะอีกสิไปเพาะน่ะ
เออ
และจะว่าล้มลงมันอยากนอนแห้งสมองบ่ทำงาน
สมองมาทำงานพี่น้องเอ้ย
โอ๊ยเมื่อยให้ลุยหลายเลยเด็ดๆซะ
ลุยไล
อืมเอื้อย
จนลังจนลังขุดลังโค ดูนอนกับแมวพี่น้องเอ้ยแมวกะไปเฮาเมื่อได้บ้านนี่ค่ำเลย
ขอบใจหลายๆอยู่ที่มีแห้งเออ
เลาะส่ง ห้าหกทงผู้แหละ
เอออยู่ที่มีแห้งเด้อทั้ง
เออบะ อาสาธุ
มาส่ง
โอ้ยสาธุ บางคนก็โทษให้เขาออกไปเอาเองนำบ่ได้ส่งถึงเฮือน
นั่นเราเฮ้ย
โดย อืม <coughs> อ้าวคำบอกมาปลุกกับบ่ลูกบ้านนี่พี่น้องเอ้ย อืมส่วงแล้วเด้โอ้ย มะเขือขืนตัวนี่ ไปพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อก่อน
แล้วแต่ผมมายังเนาะ
เอออ้าวมาพอยายทองกระดองดากฮักพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นหนีขาพักเป็นมื้อเช้านี่ <laughs> เอาออกไปก็พอดีหมอเจาะเลยเอื้อยเพิ่นเมาหักพันจ่ายบ่ยากดอก เออเสียแต่เอาไปหน่อยเท่านั้นแหละ เพิ่นเอาไปจากหมัดจากมาเหลือสิบห้าหมัดนะ อืมเฮานะไอสองเดือนแล้ว เออ
อยากเอาไปจากหันเอาหมัดสเต็มรถ
เออ ไอเหี่ยวเหี่ยนี่สามสี่เทื่อเหี่ยวแล้วจะส่งเปียกแต่ละมื้อนะ
คือกัน
ซะบ่เป็นแนวนั้นหยังคุก เอาให้พี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่แม่งสุผู้สุคนมาหยังก็
ว่าเพิ่นให้อันบักกล้วยบักให้เพิ่นแล้วให้มาถามเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เอามาส่งบ่
เกลือยังจะเครือ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ซุ่มจะอันใหญ่แม่
อ๋อ
ป้านานรถเข็น
อืม คือตุ้ยขึ้นเจ้ากินยาติ ฮะ กินยาหยัง
เป็นหาย
กินยาโสมหั่นเด้ยาเม็ดนะยาลูกก้อนนะ
ตุ้ย ตุ้ยขึ้นอ๋อตุ้ยขึ้นแห้ง
เออ
พี่ออกเบิดเลย
เออตู้อยู่
อ๋อเอาน้ำพายยานะ
ซื้อหั่นเด้อยู่ปากซอย
กินยาลูกก่อน
แสนหก
กินข้าวเป็นไรกิน
กินข้าวแซ่บยาลูกก้อนยาโสม
เป็นยังจะเอามากินน่ะ
เจ็บหลังปวดแอวหัวดีเบิดกระเพาะกระเพาะอีหยังหลายมีหลายอย่างวาสนา
อ๋อ เออเออเออ เออเออ